แปดร้อยเก้าสิบ บาทจากลิงก์ใต้คลิปที่ description และ pin comment ตัวนี้เป็นไฟฉายแบตเตอรี่ Triple A size นะครับ แต่ใช้แบตเตอรี่ไซส์อื่นได้หรือไม่ แบบอื่นได้หรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ LED Lenser หรือ LED Lenser รุ่น P ทู อาร์ Core นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมาจากคุณแอช มีจุดเด่นอะไรมาดูกันนะครับ โครงสร้างของอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ พร้อมกับลายกันลื่นที่ body เป็นลายที่จับสะดุดมือดีนะครับ มี mark บอกว่าเป็น P สอง อาร์ Core ใช้แบตเตอรี่ชาร์จแน่นอนนะครับ คลิปพกพาเป็นคลิปสเตนเลสสีดำนะครับ เหน็บได้ลึกดีเนาะ เป็นแบบ bezel down อย่างเดียว สวิตช์นูนสูงขนาดใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับฝาท้ายสามารถจะกดใช้งานด้วยการแตะได้เลยนะครับ แตะติดปล่อยดับได้เลยนะครับ ปกติเราจะเห็นไฟฉายลักษณะนี้คือต้องคลิกสุดแล้วปล่อยมือ แต่ตัวนี้แตะติดปล่อยดับได้ ผมชอบจังเลย อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือบริเวณหัวของไฟฉายเนี่ยจะมีส่วนที่หมุนนะครับ ปรับยืดออกแล้วหดกลับได้ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นส่วนที่ทำให้ไฟฉายสามารถจะปรับโฟกัสได้นะครับ บางคนเรียกไฟฉายซูม Focusable นะครับ ยืดออก เลนส์ก็จะยืดขึ้นแล้วก็หดเข้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักพร้อมกับเทปสีเขียว เดาว่าคุณแอชเขาพันมาเพื่อกันลื่นหรือไม่ก็ mark ก็เป็นของเขานะครับ ไม่หลง น้ำหนักหน่วยกรัมคือ สามสิบเจ็ด กรัมรวมเทปเขียวแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ส่วนความยาวเดาว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ สี่ นิ้วหรือ สาม นิ้วกว่าเนาะ เกือบจะ สี่ นิ้วนะครับ สิบ เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ การใช้งานก็คือเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยต้องหมุนฝาท้ายนะครับออกจะมีคลิปติดและมี O-ring ป้องกันมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ ของเขาเองนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ สองร้อย มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด วี จ่ายกระแส ศูนย์จุดเจ็ดสี่ วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ Direct Charge ผ่าน Micro ยู เอส บี Port ที่หัวแบตได้เลยนะ แล้วก็ใช้ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็ได้ที่แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับ ชาร์จเต็มเป็น สี่จุดสอง เนาะ ใช้ได้เลยนะครับ ส่วน alkaline ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ตรงท้ายเนี่ยจะมีคราบอะไรไม่รู้ติดมาเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบสารกันไอ อะไรอะเขาเรียกกันน้ำกันอะไรไม่รู้นะเหนียวเหนียวดำๆแบบเนี้ย หรือจะเป็นเทปพันท่อน้ำไม่รู้นะครับ แต่เขาติดมาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน O-ring ผมไม่เห็นนะว่ามีนะครับ เหมือนจะอยู่ข้างใต้นี้อีกทีหนึ่ง ซ่อนอยู่นะครับ ก็ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนใช้ได้แหละนะครับผม ใส่กลับเข้าไป ขันฝากลับเข้าไปด้วยนะแบบนี้ การ control นะครับ ก็คือ กดแตะติด ปล่อยดับนะครับ โดยแสงเนี่ยดูเหมือนจะมี สาม ระดับคือต่ำที่สุด medium นะครับ แล้วก็แรงสุดนะครับ โดยแสงเขาจะปรับวงโฟกัสของหน้าเลนส์ได้ด้วยการหมุน นะครับ อันนี้แคบสุด อันนี้กว้างสุดนะครับ มาดับไฟดูกันนะครับ จะเอาก็แค่คลิกลงไปนะครับ มันก็จะติดสวิตช์กดง่ายมากนะครับ ตอบสนองเร็วมากแรง กลาง เอาใหม่นะครับ กลางก่อนแล้วแรงแล้วค่อยเบา กลางแรงเบานะครับ หรือว่าแรงกลางเบา ดับไฟดู แสง flood เป็นแบบนี้นะครับ เป็น Even Beam เนาะ ตรงกลางกับขอบเข้มพอๆกันนะครับ แล้วก็แบบเบา ถ้าลองดู pattern แสงกว้างใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เนาะอ่ะแล้วลองปรับ pattern ดูนะ อันนี้คือกว้างสุดนะครับ หมุนหัวก็จะเห็นว่าไฟปรับโฟกัสแคบได้นะครับ พุ่งไกลแต่แสงก็แคบลง อันนี้หมุนก็จะกว้างนะครับ ช่วงหมุนค่อนข้างกว้างเลยนะ สามารถจะหมุนประมาณเกือบจะเกือบจะสองรอบเลยนะครับ รอบกว่าๆเลยเนาะ ถือว่าเป็นช่วงหมุนที่กว้างนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายที่ปรับโฟกัสได้นะครับ สวิตช์แตะติดปล่อยดับได้นะ แต่ว่าแตะรัวๆมันก็จะเป็นการข้ามโหมดนะครับ แรงกลางเบาเบากลางแรงอะไรของเขา เอาก็คลิกแค่นี้นะครับ Lenser หรือ LED Lenser P two R Core นะครับราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทของคุณแอชนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดี Hebi out.